หลังจากจบ FIFA Day นะครับฟุตบอลไทยลีกก็กลับมาเตะกันต่อเลยครับวันนี้มี1คู่เป็นโปรแกรมนัดตกค้างที่เลื่อนมานะครับลำพูนวอริเออร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะเล่นกันในเวลา 18 นาฬิกานะครับคู่นี้ก็มีผลต่อการลุ้นแชมป์นะครับเอาเจ้าบ้านก่อนนะฮะเจ้าบ้านลำพูนเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่10นะครับพวกเขามีอยู่32คะแนนตามทฤษฎีเนี่ย32แต้มเนี่ยมักจะรอดตกชั้นแล้วนะครับ32แต้มบวกลบแต่ว่าถ้าเอาชัวร์มีอีกสัก34แต้มเนี่ยรอดตกชั้นแน่นอนนะครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ผมว่าก็น่าจะเบาใจพอสมควรแล้วนะครับอเล็กซานเดร์กามาปีหน้าจะไปต่อหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าปีนี้ผลงานมันก็ เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่แต่ตอนนี้มันก็ดีมันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างหายใจโล่งนะครับพวกเขาไม่ชนะมา2เกมแล้วนะครับเป็นการเสมอแล้วก็แพ้มาวันนี้กลับไปเล่นในบ้านที่ในบ้านชนะมา2เกมรวดแต่ว่าไม่มีทศพรชูชินกับทศพลลาเทศที่ติดโทษแบนนะครับแต่ว่าตัวที่ไม่ได้ติดทีมชาติไทยครับอัครพงษ์ผู้วิเศษโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานพร้อมลงเล่นลุยแน่นอนกิกกี้ลานาเลสอะไรพวกนี้ก็อยู่กันครบนะครับขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมนำจ่าฝูงนะครับพวกเขามี58คะแนนครับนำหน้าทรูแบงคอกยูไนเต็ดอยู่4แต้มนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของไทยลีกวันนี้ถ้าคือยังไงเนี่ยพวกเขาต้องเอาชนะเอา3แต้มอยู่แล้วครับเพื่อการันตีไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไปเล่น AFC Champions League อีกเพราะฉะนั้นทุกเกมเนี่ยมันมีความหมายอยู่แล้วไปเยือนลำพูนวันนี้ก็ต้องหวัง3แต้มนะครับซึ่งตัวผู้เล่นก็น่าจะไม่มีพวกที่ไปเล่นทีมชาตินะครับสุพนัทเหมือนตาอย่างเงี้ยถ้าวันนี้เอาลงเล่นก็จะโหดร้ายเกินไปหน่อยนะครับผมว่าสุพนัทเหมือนตาก็ไม่น่าจะได้ลงเล่นในวันนี้นะครับรวมถึงคนอื่นๆที่ไปทีมชาติอาจจะพวก ดีออนคูอย่างเงี้ยไม่อยู่นะครับแต่ว่าคนอื่นก็น่าจะยังอยู่ครบครันแหละครับตัวอย่างพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับพวกนักเตะต่างชาติกิยมี่เพสลีลูคัสคริสปิมพวกนี้อยู่กันครบนะครับตัวไทยเนี่ยสุภชัยใจเด็ดเนี่ยเจ็บไม่มีชื่อในทีมชาติไม่รู้หายหรือยังแต่ว่าสัสลักไหประโคนเนี่ยเจ็บถอนตัวจากทีมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ควรที่จะลงเล่นนะครับอย่างไรก็ตามครับเทียบกันแล้วยังไงก็ตามแต่บุรีรัมย์ก็ยังดูดีกว่าลำพูนนะครับฟอร์มของพวกเขาถือว่ามันก็มาตรฐานลุ้นแชมป์เนาะตัวผู้เล่นอาจจะไม่เต็มร้อยนักแต่ว่าก็ยังมีทรัพยากรเหลือๆครับไปเยือนลำพูนวันนี้โอกาสจะแพ้เนี่ยผมว่าเลิกพูดเลยนะครับโอกาสชนะเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับลำพูนก็อย่างที่บอกสถานการณ์มันไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายแล้ววันนี้เล่นในบ้านก็สู้ให้เต็มที่ลุ้นแค่เสมอกันละกันแต่ดูแล้วผมว่าต้านไม่อยู่นะครับบุรีรัมย์ยังคงร้อนแรงครับเชื่อว่าบุรีรัมย์จะบุกไปชนะลำพูนแต่ไม่ขาดนะครับชนะแบบฉิวเฉียดแล้วก็เดินหน้าสู่การเป็นแชมป์ก็ฟันธงว่าบุรีรัมย์ไปเยือนลำพูนวันนี้มี3คะแนนครับ